ขูดอย่างนี้ครับ ไม่ขยำไม่ได้นะเนี่ยดูสิ น่ากินป่ะ ต้องค่อยๆทอดสีสวยอันนี้
กะทิ100%ตาอร่อยดี การันตีคุณภาพกว่า 70 ประเทศ อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
ทำให้ดูเลยก็แล้วกันใจใช่ไหมโอเคนะ วันนี้ทำอะไรง่ายๆเป็นขนมแบบเมื่อสมัยโบราณที่เรากินกันบ้าบิ่นนะซึ่งเป็นของที่ผมชอบมากเลยนะความจริงแล้วต้องใช้มะพร้าวจริงมะพร้าวเนี่ยครับแล้วก็เอามาขูดเนี่ยท่านผู้ชมมันมีสองด้านนะมีสองด้านนะด้านนี้คือเป็นเส้นๆ อันนี้ที่เราจะขูดเพราะว่ามันจะเป็นเนี่ยเป็นชิ้นยาวๆนะครับขูดอย่างนี้ครับ ทำให้ดูเฉยๆนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยท่านผู้ชมคือ นี่ทำผสมแบบโบราณเลยนะเพราะว่าผสมแบบสมัยใหม่ไม่ได้เพราะว่ามันมีน้ำตาลกับเกลือแล้วน้ำตาลเนี่ย มันต้องขยำ ให้เข้า แล้วก็ให้ กลิ่นของมะพร้าวเนี่ยออกมาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเอานี่นะใส่เข้าไปในนี้ นะ ท่านผู้ชมเอานี่ใส่เข้าไปในนี้ น้ำตาลเนี่ย นะครับ ท่านผู้ชมต้องขยำเนี่ย ไม่ขยำไม่ได้นะเนี่ยดูสิ ต้องขยำต้องให้หายเป็นก้อนเลยเนี่ยเห็นไหมเหมือนคนโบราณน่ะเนี่ยของเนี่ยทำแบบโบราณเพราะผมเป็นคนโบราณ ปีนี้72แล้วนะเว้ย อันเนี้ย เราต้องใช้แป้งข้าวเหนียว ท่านผู้ชมแป้งข้าวเหนียวมันมีทั้งขาวและดำผมก็ผสมทั้งขาวและดำ เข้าไปนะครับเข้าไปในนี้อ่ะแล้วก็แป้งใส่เข้าไปตอนนี้ผมได้ขยำเลย นี่ สวยไหม น่ากินป่ะ ผมขอใส่เกลืออีกนิดนึงนะครับ มันต้องตัดด้วยเกลือท่านผู้ชมเข้าใจไหมแล้วเสร็จแล้วก็ เอา กะทิอร่อยดีมา แล้วก็เทเข้าไปในนี้ อ้าวถ้าอยากได้บาง ก็ใส่เยอะถ้าอยากได้หนาก็ใส่น้อยแต่ผมเอาทีละนิด ว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะเพราะมันได้หนาๆโอ้โหนี่น่ากินมากเลย ผมคิดว่าอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชม เอากระทะ แล้วถ้าใช้กระทะเทฟลอนหรือกระทะเหล็กอะจะดีที่สุด นะครับ ตั้งไฟแล้วใส่น้ำมันพืช น้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันอะไรก็ได้ไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าอยากได้ชิ้น หนาแค่ไหนชิ้นใหญ่แค่ไหน เริ่มร้อนแล้ว ผมก็จะหรี่ไฟนิดนึงครับเพราะไม่อยากให้มันร้อนมากนะครับ แล้วผมก็ขอตัก เออไม่ได้ ก็เลยยังไม่ทำ น้ำมันเยอะไปเปล่าเนี่ยไม่เยอะนะ อันนี้หาซื้อเมืองไทยไม่ได้นะ <laughs> ผมว่ามาจากเยอรมันต้องค่อยๆครับต้องค่อยๆต้องค่อยๆทอดเพราะว่าต้องใช้ไฟอ่อนๆนะ นี่ไง แล้วกด สีมันจะไม่สวยนะแต่ อร่อย เพราะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้แค่แป้งสีขาวแต่ว่า ไอ้แป้งข้าวเหนียวสีดำเนี่ยมันหอมกว่าแล้วมันดีกว่าด้วยนะครับ ก็เลยทำเป็นอย่างนี้ เมื่อเด็กๆอ่ะผมชอบมากเลยแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ ข้าวเหนียวดำ แป้งข้าวเหนียวดำเขาใช้แป้งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขาวมันก็เลยออกมาแบบว่า มันก็สวยอ่ะสีมันสวยมันสีน้ำตาลแต่อันนี้ออกมาสีดำ ก็ มันจะคนก็จะไม่เข้าใจว่าเออนี่อร่อยหรือเปล่าแต่อร่อยนะครับ แล้วมันมีความมันมันมีความหอมมากมากกว่า นี่สีสวยอันนี้ โอ้โหกว่าจะได้ ต้องสวดมนต์หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ใช่ละใช่แล้ว ใจเย็นๆเนาะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อ่ะไปอยู่ไฟตรงกลาง แต่อันนี้สุกแล้ว เมื่อสมัยก่อนนี่เขาหยอดใส่ถุงเป็นอันเล็กๆอ่ะเข้าใจใช่ไหมเขาอยากหยอดเป็นอันเล็กผมมาทำอันใหญ่ๆไม่เป็นไรนี่แค่นี้นะครับ พอแล้วครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมอร่อยมากนะครับลองทำดู หวานมากเลย ร้อนเป็นบ้า